สโมเบต FB รวดเร็วปลอดภัยไร้กังวลการเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูงการันตีความมั่นคงผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี 2013 ถึง 2014
Sexy girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy.
กูว่าแล้วแม่งต้องเป็นข่าว แม่ปากหวานเชียร์เดอ บรอยยกพรีเมียร์ลีกเจ๋งสุดในโลกเควินเดอ บรอยปีกตัวใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้สุโคกว่าพรีเมียร์ลีกคือลีกที่ดีที่สุดในโลกหลังย้ายมาร่วมทีมเอติฮัดสเตเดียมด้วยค่าตัวสูงถึง57ล้านปอนด์ทุบสถิติค่าตัวผู้เล่นสูงสุดของสโมสร โดยแนวรุกทีมชาติเบลเยียมเพิ่งจะเซ็นสัญญาเข้ารังเรือใบสีฟ้าด้วยสัญญา6ปีเมื่อวานนี้พร้อมรับเสื้อหมายเลข17ออกมากล่าวว่า ผมคิดว่าพรีเมียร์ลีกคือลีกที่ดีที่สุดในโลกถัดมาน่าจะเป็นลีกเยอรมันผมมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในเยอรมันผมประสบความสำเร็จตลอดเวลา1ปีครึ่งกับโวล์ฟสบวร์กแถมยังได้ trophy แชมป์ด้วยนะครับนี่คือโอกาสใหม่เพื่อเป็นผู้เล่นที่ดีกว่าเดิมผมหวังว่าตัวเองจะทำผลงานได้ดีการได้เล่นร่วมกับผู้เล่นอย่างราฮีมสเตอร์ลิงดาบิดซิลบาเซอร์กิโออาเกโรคือสิ่งที่ดีที่สุดในฐานะนักเตะผมหวังว่าผมจะก้าวไปสู่ระดับสูงสุดเท่าที่จะทำได้สิ่งสำคัญคือเรามีความสุขและคว้าถ้วยแชมป์นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับสโมสรนักเตะและแฟนบอลครับ สนับสนุนโดยเคลือบสีฟิล์มแก้วโอเว่นซีเคลือบสีรถเก่าให้เงางามเหมือนใหม่เคลือบรถใหม่ให้โคตรเงาฉ่ำตลอดกาลพิเศษสุดระเบิดสำหรับแฟนเพจกูว่าแล้วแค่อ้างว่ามาจากกูว่าแล้วลดทันที 40% ที่ร้านโอเว่นซีที่คลองถมเซ็นเตอร์ทั้ง8สาขาเลยทีเดียวครับ กูว่าแล้วมันเป็นข่าวรวบรวมข่าววงการบอลจากทั่วโลกมาเล่าให้ฟังหากฟังแล้วมันโดนจิตตังหงิดใจอย่าลืมกดไลค์กูว่าแล้วมันต้องยิงด้วยเด้อ